สิบเอ็ดโมงห้าสิบนะครับขบวนเจ็ดสิบหกช้าสามนาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูเจ็ดสิบหกยาวเจ็ดคันกันนะครับ เมื่อวานถ่ายเจ็ดห้ามาเจ็ดคันเลยนะครับ วันนี้เติมน้ำมันเกือบยี่สิบนาทีนะครับเติมอยู่บัวใหญ่ ดูดูโคตรยาวนะครับ นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่ยาวเจ็ดคันเนี่ย ไปอย่างเร็วอะ ความเร็วร้อยนะครับความเร็วหนึ่งร้อยนะครับ น่าจะหนึ่งร้อยนะดูด้วยสายตาเนี่ย ไปเร็วมากนะครับ เจ็ดคันก็วิ่งได้เร็วเหมือนกันนะครับ เติมน้ำมันเกือบยี่สิบนาทีอะ ไปแล้ว เดี๋ยวผมออกมาดูเจ็ดสิบห้าอีกนะครับเจ็ดสิบห้าของวันที่สิบสี่นะครับสิบสี่เมษายนนะครับ ว่าจะยาว จะยาวไหม บ่ายโมงห้าสิบเก้านะครับ มาดูขบวนเจ็ดสิบห้านะครับจะยาวกี่คันวันนี้ โอ้ มาแล้วนะครับ วันนี้วันที่สิบห้าเมษายนนะครับก็วันสุดท้ายของวันสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเจ็ดสิบห้าจะได้กี่คันนะครับเมื่อวานเมื่อวานไม่ได้มาถ่ายนะครับมาถ่ายแต่เจ็ดสิบหก แม่เหมือนจะได้ชุดเดิมหรือเปล่า แดดร้อนดีจริงๆนะวันนี้ มาแล้วครับนู่นครับ อืมไม่รู้ยาวหรือเปล่านะดูไกลๆ เหมือนห้าคันแล้วมั้งเนี่ย พรุ่งนี้วันที่สิบหกคนน่าจะกลับบ้านอาจจะได้ยาวอยู่มั้งอุ้ยยาวอยู่ยาวอยู่ นับไม่ทันนะผมนับไม่ทันนะ ห้าคันนะครับน่าจะห้านะครับนี่ ห้าคันเองนะครับไม่ถึงเจ็ดนะครับ โอ้โหเร่งลงเนินไปเลยนะครับ ความเร็วร้อยนะครับ แหมมาห้าคันเฉยเลย วันที่สิบห้าเมษายนนะครับขบวนสี่สามสองช้าสามนาทีนะครับ แดดร้อนซะเหลือเกิน ผู้โดยสารเยอะนะเนี่ย ผู้โดยสารจะไปหลบอีกฝั่งหนึ่งนะครับแดดมันร้อน เวลารถมาค่อยมาขึ้นนะครับ แดดร้อนนะวันนี้ช้าสามนาทีนะครับ แดดร้อนมาก โอ้ หนึ่งศูนย์สี่สามนะครับ โอ้ผู้โดยสารเยอะมากนะครับ มาตั้งแต่ขอนแก่นนะครับปลายทางแก่งคอยนะครับ ไม่แน่ใจว่าออกแก่งคอยเหลือสองคันหรือเปล่านะ เพราะว่าเทศกาลนะครับ เอ้า มีผู้โดยสารนะครับ
ขบวนรถจากเทียบชานชาลาทางที่สามเดินขบวนรถมาถึงเวลาขบวนที่สี่สามสองรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีขอนแก่น นครราชสีมา ปากช่อง ปลายทางชุมทางแก่งคอยค่ะ
รอผู้โดยสารหนึ่งคนนะครับ
ขบวนรถจึงเริ่มจากสถานีชุมทางถนน
อู้ร้อนร้อนร้อน
รับส่งผู้โดยสาร ท่าเรือผู้อาหาร ลงสถานบ้านไร่เมืองคง และสิ้นสุดสถานีตลาดกลางทางสถานีชุมทางแก่งคอยค่ะ
ผู้โดยสารก็ มาช้านะครับ ออกตัวเร็วมากเลย เต็มนะครับ เต็มทุกที่นั่งนะครับ วันนี้ขบวนสี่สามเก้าช้ายี่สิบกว่านะครับ ช้าผลิตนะครับ มาแล้วขบวนสี่สามเก้าช้าสิบแปดนาทีนะครับ ถึงปลายทางน่าจะได้เวลาคืนอยู่ ช้าสูงสุดสามสิบนาทีนะครับ ช้าเพราะหลีกเจ็ดสิบหกนะครับ โอ้เขากักหลีกอยู่ลำนาลายนะครับ เจ็ดสิบหกอยู่ อยู่ช่องสำราญนะครับ สี่สามเก้าอยู่ลำนาลายกักแล้วนะครับ กักเร็วมากนะครับ รถก็เลยช้าเลย ถ้ามากักหลีกอยู่สักแผ่นดินทองน่าจะไม่ช้าขนาดนี้นะครับ เป็นทุ่งหญ้าเลยนะครับ ตรงนี้ฝนตก เดี๋ยวเขาก็มาตัดนะครับ มาดูด้านล่างกันบ้างนะครับ สามแปดหนึ่งศูนย์สองหกนะครับ
ปลายทางนครราชสีมา จะนำขบวนเข้าสถานีชานชาลาทางที่สามค่ะ
สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งแปดช้าห้านาทีนะครับวันนี้ เมื่อวานมาถึงเกือบหกโมงนะครับ อ๋อ น่าจะหกโมงเลยแหละ สี่สามเก้าช้านะครับ ถึงปลายทางเหลือช้าสิบนาทีนะครับ ได้เวลาคืนเยอะอยู่นะครับ จอดเก็บรถนะครับ หนึ่งศูนย์สองหก หนึ่งศูนย์สองหกประตูจะอยู่ข้างหน้านะครับ นี่ ประตูชั้นต่ำนะจะอยู่ข้างหน้า ขบวนสี่สามเก้าเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าสี่หนึ่งแปดมาหรือยังนะครับ แดดร้อนมากนะครับ พรุ่งนี้ทำสี่สี่ศูนย์ต่อตอนเช้านะครับ ออกพร้อมกับสี่สามศูนย์สงสัยไม่พอ อ่ะสี่หนึ่งแปดมา ไม่ได้ดูเลยสี่หนึ่งแปดอ่ะ ขบวนสี่หนึ่งแปดออกชุมทางบัวใหญ่นะครับ เอามุมนี้แหละเพราะว่าดูแต่สี่สามเก้าอยู่ นี่เหมือนเสาแดงนะครับ อ๋อมีคนวิ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน เสาแดงเสาแดง เอ้ยไม่ใช่เสาแดงธงแดง เสานี้เซ็ตเขียวแล้ว มาเหลืองมาเลยนะ อยู่ชุมทางบัวใหญ่นะมีคนวิ่งนะเมื่อกี้ หวีดดังมาก เฮ้ย มาแล้วมาแล้วโอ้โอ้โอ้ อาจจะมืดหน่อยนะครับ ไม่มืดหรอก เฮ้ยเหมือนมาสั้นๆเองก็มาหกคันเท่าเดิมนะครับ สี่หนึ่งศูนย์หกนะครับ ไม่เติมน้ำมัน แต่รถจักรลากยาวๆเลยนะผู้โดยสารไม่ค่อยเยอะนะครับ วันนี้วันที่สิบห้าโอ้ตู้นี้ใหม่ เดี๋ยวสี่หนึ่งเจ็ดนะวันนี้มีห้าสามนะไม่รู้ถึงไหนแล้ว สิบเอ็ด สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ขบวนสี่หนึ่งเจ็ดช้ายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้ยังไม่มานะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวก็น่าจะมาแล้วมั้ง อ่า ได้ยินเสียงแล้ว ก็ กำหนดบอกว่าจะมาถึง บัวใหญ่สิบเอ็ดเอ้ยสิบเจ็ดสี่สิบหกนะครับ อันนี้ได้ยินเสียงมาแล้วนะครับ ก็ไม่รู้รถเป็นอะไรนะครับ ช้ายี่สิบเอ็ดนาที เหลือสามเครื่องหรือเปล่า ผู้โดยสารก็เยอะนะครับ วันนี้วันที่สิบห้านะครับ เจ็ดสิบหกเอ่อเจ็ดสิบห้ามา ห้าคันเฉยเลย วัน วันนั้นยังมาเจ็ดคันอยู่เลย ส่วนสี่หนึ่งเจ็ดปีที่แล้วได้หกคันนะ ปีนี้ได้สี่คันยาวๆเลยนะครับ ได้สี่คันตั้งแต่ปีใหม่ละ เทศกาลใหญ่ๆก็จะมีปีใหม่กับสงกรานต์นี่แหละ นะครับ ช้านะครับช้าวันนี้ ตีสี่นะครับ หนึ่งศูนย์สองสี่แล้วก็หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม แหมวันนี้จอดไกลมาก
โปรดทราบที่นี่สถานี
โอ้รถมันเด้งกลับด้วย
ชุมทางบัวใหญ่ ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่ถูกต้องครบถ้วน
พรุ่งนี้ก็ทำสี่หนึ่งหกต่อนะครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
ปีที่แล้วนี่ได้หกคัน สามสี่วันนะครับ
มีโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก
อ๋อลงบัวใหญ่รถโล่งเลยนะครับ ก็ไปถึงอุดรนะครับขบวนนี้
ในประเทศไทยราคาโดยสารขบวนละครสี่
แต่ก็ค่ำไปนิดนึง
รถไฟฟ้าที่มี
น่าจะถึงอุดรสักหนึ่งทุ่มกำลังดีนะครับ
การชานชาลาไทย
อันนี้ถึงขอนแก่นหนึ่งทุ่มนะครับ
ขอผู้ความกรุณาในการในการขึ้นรถส่งผู้โดยสาร สถานีรถไฟสถานีตลาด
อ๋อรถโล่งนะวันนี้รถโล่งมาก ก็มีผู้โดยสารอยู่แต่ก็ไม่เต็มนะครับ ขายแล้วห้ามล้อขายแล้ว เดินทางต่อนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ขอแค่มีรางนะครับ ไปได้หมด เหลือรถไฟอีกนะครับ มีห้าสามแล้วก็ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ผู้โดยสารลงเยอะมากนะครับ ลงบัวใหญ่ หกโมงสามสิบหกนะครับ โอ้โห รอซะมืดเลยนะครับ ขบวนห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ โอ้โห ห้าสามนี้น่าจะมืดนะครับ ดูจากทรงแล้วเนี่ย ห้าห้าสามน่าจะมืดนะครับ ขนาดห้าหนึ่งเจ็ดยังจะเริ่มมืดแล้วเนี่ย ไฟไม่ค่อยสว่างนะครับ รู้สึกว่า คือตาเปล่าดิมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ว่าในกล้องยังพอมองเห็นอยู่นะครับ ห้าสามเพิ่งออกจากหนองพวงนะครับ มีแต่เหล็กทั้งนั้นเลย อ่ะ เหลืออีกหนึ่งขบวนนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะรอหรือเปล่า แต่ว่าก็ยังไม่มืดนะครับ ห้าสามมันน่าจะเกือบเกือบทุ่มหนึ่งนะครับ